สบายดีทุกคนเนาะบ่ได้พ้อกันโดนเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผลงานปลูกหมักถั่วงอกเนาะ พอดีว่าช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะ เว้ากับแฟนว่า เออเดี๋ยววันหยุดวันอาทิตย์สิพาเฮ็ดข้าวปุ้นให้กินเนาะเพิ่นน่ะสิปลูกทันบ่ถั่วงอกก็เลยบอกว่าทันเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลงานเนาะแล้วก็สิพาเบิ่งดอกไม้แล้วก็ผักที่ปลูกไว้อยู่ข้างๆหน้าต่างเนาะมองห้องผัก นั่นนี่ก็ อันนี้เนาะ เป็นถั่วงอก ที่ข้าน้อยได้แบบปลูกไว้ตอนเช้าวันพฤหัสเนาะเตรียมไว้กินกับข้าวปุ้นวันอาทิตย์ ผลงาน นี่ ปลูกไว้สองทางยันบ่พอเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเฮ็ดรีวิววิธีปลูกถั่วงอกแบบง่ายๆพี่น้อง หว่านลงแล้วกะเช้ามากะรดน้ำแลงมาก็รดน้ำแล้วก็ปิดฝาไว้ให้สนิทหั้นนะ อันนี้คือถั่วงอกที่เฮาเฮ็ดได้แค่สามมื้อเองมั้งมื้ออื่นเฮาก็สิกินกับข้าวปุ้นเนาะสิเฮ็ดข้าวปุ้นให้เพิ่นกิน แล้วก็อีกอันหนึ่งเฮ็ดใส่อันนี้ซื้อมาม่าแบบเขาเอิ้นว่าหยัง มาม่าหม้อไฟบ่ที่ใส่เนี่ย แล้วก็เหลือกล่องมันไว้เนาะแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นประโยชน์เนาะพี่น้อง เอามาปลูกถั่วงอกนี่นี่ก็หว่านใส่คือกันแต่ว่าในนี่มันสิหว่านห่างกว่าพี่น้องหว่านห่างกว่า แล้วก็ผลงานก็สิใหญ่ไวกว่าต้นใหญ่กว่าเนาะนี่ นี่ เอามาโชว์งามในงวดนี้งามเลยแหละนี่ใส่พวกถังพวกอีหยังก็ได้ที่แบบว่าเราบ่ได้ใช้หรือว่าใช้แบบพวกไอ้ตะกร้าข้าวปุ้นก็ได้ ที่เราซื้อข้าวปุ้นมากินอีหยังจั่งซี้นะแล้วก็ใส่ดินเข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะใส่เม็ดถั่วงอก แล้วก็หว่าน จ้าภูมิใจได้เฮ็ดกินเองได้ อันนี้แม่นเราฉีดน้ำรดเรียบร้อยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเนี่ยค่ำมาเช้ามาก็ฉีดมื้อละสองเทื่อก็พอเพราะว่าเราไปเฮ็ดงานตอนกลางเว็นเนาะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้คันแบบที่บ่มีฝาเราก็ใช้แบบพวกเนี้ยพวกถาดถาดแบบนี้เนาะปิดฝาไว้ก็ได้แค่นั้นเองพี่น้องบ่ได้ยากอ่าอันนี้ก็แล้วแล้วปิดฝาไว้แล้วก็มีหลายอย่างอยู่เนาะปลูกดอกไม้นำพามาเบิ่งสวนหย่อม <laughs> ปลูกดอกไม้ แล้วก็นี่อันนี้ปลูกมาได้สองสามเดือนแล้ว จักต้นอีหยัง จื่อบ่ได้พูดแต่ว่าเพิ่นว่าอีหยังสวยให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะอันนี้ ปลูกได้สองสามเดือนได้อันนี้แต่อันนี้ฮะก็ปลูกได้ประมาณ สองอาทิตย์เนาะ จักแม่นต้นอีหยังดอกแต่ว่ามัก นี่ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ มีหลายอย่างอยู่ แต่อันนี้ แหมอันนี้ปลูก อุ้ยอันนี้หลายเดือนแล้วเด้อ เขาเอิ้นว่าอิหยัง สั่งมาจาก Lazada ต้นรวยไม่เลิกอันนี้ปลูกหลายเดือนแล้ว คนอื่นปลูกคือว่าใบแบบลีลีแบบ บ่ได้ยาวปานนี้แบบ พอข่อยปลูกมันกับใบยาวแบบนี้เลยเนาะตอนนี้เพิ่นแตกใบพี่น้องแตกยอดขึ้นมาอีกข้างๆนี้ อันนี้แม่นใบใหม่เบิดเลยได้ใบเก่าที่ตอนสั่งมาน่ะ ตายเบิดแล้วเหี่ยวตายเบิดแล้วแล้วก็อันนี้ใบใหม่ปงขึ้นมานี่ แตกสองยอดตอนนี้ยอดมองนี้เนาะ แล้วก็ยอดมองนี้มีความสุขเลยอยู่กับต้นไม้ อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ผักเสริม อันนี้ฮากะติดเนาะ อันนี้แฟนเป็นคนปลูกผักเสริม <laughs> ปลูกไว้กินไว้ใส่ลาบ ตื่นมาเห็นต้นไม้กะมีความสุขพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่ง หัวสิไคร้แล้วก็ผักบุ้งเนาะแต่ว่า ก็เคยเด็ดกินไป ผักบุ้งนี่เคยเด็ดกินไปสองเทื่อ เอา เอาเครือมันมาจากจังหวัดจันทบุรีเนาะตอนไปเที่ยวไปแบบไปธุระกับเฒ่าแก่ แล้วก็ได้ขอเอาผักบุ้งเนี่ย จากคนที่เฮาไปหานะเอามาปลูกขึ้นงามงามเลยพี่น้องออกไปพูนอกหน้าต่างพู นอกโป่งเยี่ยมพูพู ยาวแตก แล้วก็มีหัวสิไคร้ส่งมาจากประเทศลาวเนาะ หัวสิไคร้ส่งมาแต่แต่บ้านเฮานี่ แฟนขาน้อยเป็นคนปากแบบแตกอย่างงามเลยเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ เนี่ยผักบุ้ง ยอดเพิ่นแบบยังเลื่อยแบบผู้ แตกออก ผู้ ผู้ออกนอกปองเยี่ยมผู้พี่น้องอันนี้ก็เป็นหัวไชไคร้เนาะ นี่แตกยังงามเลยแต่ว่ายังบ่เป็นกอปานใดเนาะหากระแตกได้สองสามยอด เอามาแต่บ้านเฮายังสิหาแนวมาปลูกเพิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย โดยสำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะแวะมาทักทายมาแบบอย่าลืมกันหั้นนะแบบว่าช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะสิยากแน่อีกอย่างก็ถือผ้านำเนาะก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องก็เอาไว้จังซี่แหละว่างๆก็สิมาทักทายเรื่อยๆเนาะ เอาต้นไม้เอาหยังมาแบบให้เบิ่ง เดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อใดก็พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สบายดี